เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ เรามาอยู่กันในเกมอ่า Waltz of the Wizard นะครับผมก็ อันนี้ก็จะเป็น อี พี ที่สองนะครับวันนี้เราจะมารีวิว ห้องแลบห้องนี้นั่นเองนะครับ ก็ ในห้องนี้นะครับก็จะมีอ่ามีคริสตัลนะครับมีส่วนผสมนะเอาไว้ ผสมในบ่อน้ำ <laughs> เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ละกันนะครับผมอ่าตัวอย่างนะครับอย่างเช่นเราผสมอันนี้เข้าไปนะครับผมเป็นคริสตัลสีเขียวใส่ดวงตา ใส่เลือดอะไรเงี้ยเออนี่เป็นเลือดนะครับ ครับ จะมีพลังโผล่มาที่มือของเราอย่างนี้นะ ครับผมอ่าอันนี้ก็จะ
Single touch from cursed hands makes objects fly and flutter by.
เป็นแบบว่า พลังที่ แตะอะไรก็จะกลาย เป็น butterfly หรือว่าเป็น
Hold very still for them to land,
อ่าผีเสื้อ นั่นเองนะครับผมอ่าตัวอย่างตัวอย่างนะครับ
and you may meet the butterfly.
นี่นะฮะ นี่แตะอะไรก็กลายเป็นผีเสื้อนะครับผมเราสามารถเดินไปแตะตรงนี้ได้ปึ๊บ เออแบบนี้นะฮะ แล้วก็ นี่นะครับก็จะเป็นเวทมนต์ผีเสื้อนะครับอ่า ก็ตรงนี้ครับเราสามารถผสม ให้เป็น เขาเรียกว่าพลังได้นะครับนี่มีผีเสื้อมาเกาะด้วยนะฮะเฮ้ยสุดยอดนะฮะ ก็ถ้าเกิดว่าเป็นผู้เล่นใหม่นะครับที่เข้ามานะครับผมก็จะยังไม่มีก้อนพวกนี้เนาะอันนี้ ถ้าผสมเรื่อยๆแล้วก็จะมีก้อนพวกนี้มาให้นะครับเราก็ไม่ต้องผสมเองนะครับ เราก็สามารถแบบเอาใส่อ่าสมมติอันนี้อันนี้เป็นการเอาเวทออกนะครับ สมมติเราเอาใส่อย่างนี้ปึ๊บ นี่ก็
A single touch from cursed hands makes objects fly and flutter by.
เป็นการจับ butterfly แปลว่าจับแล้วกลาย เป็น ผีเสื้อ ได้นะครับอ่าแบบนี้นะครับผม
Hold very still for them to land, and you may meet the butterfly.
ก็อ่าสมมุติเราอยากผสมอันอื่นใส่มั่งดู นี่ มาเลยพลังมา
Every object in the world is chained by what it weighs, but with his power it will seem like they're in outer space.
อ่า อันนี้ ก็ เหมือน จับแล้วมันจะลอยขึ้นอย่างนี้ครับ โอ้โหมี lightsaber ด้วยนะครับ เอ๊ะแล้วพอจับ lightsaber ครับก็จะมี อ่าเขาเรียกว่า แอปเปิลนะครับ โผล่มาครับนี่จะมีสีเขียวรอบๆด้วยนะครับผมให้เราฟัน
That's five in a row.
ให้ครบก็ ถ้าเกิดว่าฟันครบก็จะ ได้รับคำชมนะเออ ครับนี่เป็นการฝึกประลองวิชาดาบของเราเองนะครับผม
Yes.
นะ โอ เคนะครับผม
Oh, you shouldn't give up that quickly.
อ่าเรามาดูอันอื่นๆดีกว่านะครับอ่าสมมุติเราผสมเสร็จแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวเรามารีวิวทีละอันกันเลยดีกว่านะครับ เริ่มจากก้อนแรกนะครับปึ้ม
There are powers in the north and south that can't be seen with naked eyes. Bring them under your control and make everything magnetized.
อันนี้เหมือนจะเป็นแบบว่าเหล็กดูด ดูดเข้ามา ใช่ไหม พลัง เอาใหม่ ฮึบ
There are powers in the north and south that can't be seen with naked eyes.
เอามา
Bring them under your control and make everything magnetized.
เป็นการดูดเข้ามา ฮึบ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 ของเข้ามาฮึบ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 อย่างงี้ โอเค เราไปต่ออันถัดไปเดี๋ยวเอ้ยแต่ต้องล้างออกก่อนนะครับ อันนี้อะไรเอ่ย
Invented by a witch who had a closet full of junk. She imagined she'd fit more in there if all her items shrunk.
อุ้ย จะพุ่งออกไปนะครับ จับ พุ่ง โอเค อืม จับของแล้วมันจะเล็กลงนะฮะ ดูพู่กันเราเล็กลงเลยนะครับผม เออ พู่กันนี้ครับ สามารถเขียนได้นะครับ อ่า เออ หมวกนะครับ อันนี้เป็นหมวกเนาะ เออ <laughs> อันนี้ก็สามารถเขียนได้นะครับ <laughs> โอเค ไปต่อกันเดี๋ยว เดี๋ยวล้างก่อน ฮึบ
A wizard once became annoyed at catching too small fish,
อ๋อ อันนี้ก็เมื่อเล็กลง มันก็ต้องใหญ่ขึ้นใช่ไหมครับ นี่
so he made a potion that would make them bigger on his dish.
โอ้โห ใหญ่ๆเลย จงใหญ่ขึ้น อย่า แบบนี้ครับ จับหัวกะโหลก โอ้ ใหญ่ขึ้นแล้ว <laughs> ต่อมาครับ เดี๋ยวเราล้างออกก่อนนะครับ เราไปอันถัดไปกันเลยดีกว่า
Why anyone would want to, it's difficult to say.
มีกบ ด้วย อะไรเอ่ย
But use the spell and you'll let out a swarm of frogs to play.
จิ้ม แล้ วจะกลายเป็นกบ โอ้ สุดยอดนะฮะ เหมือนมีเวทมนต์จริงๆเลยนะครับ ตอนนี้ โอ้ กบเต็มเลยนะครับ โอเคนะครับ เราไปที่เวทต่อไปกันเลยดีกว่า อ่า นี่ butterfly นะ เราลองแล้วเนาะ เราลองผสมแล้วนะครับ ก็
A single touch from cursed hands makes objects fly and flutter by.
เหมือนกบเลยนะครับ จับก็จะเป็น ผีเสื้อนะครับ โอเคอันถัดไป ฮะ
Hold very still for them to land, and you may meet the butterfly.
อ่า มันจะมีสอนตรงนี้ด้วยนะครับ อ่า อันนี้เป็นเหมือน อ่า แรงดึงดูดเวทมนต์นะครับ นี่ เหมือนแบบว่าแรงโน้มถ่วงเนาะ ควบคุมแรงโน้มถ่วงได้ ลงมา ขึ้นไป อย่างนี้ เฮ้ย ย่า เหมือนมีพลังจริง โอ้ เละหมดแล้วครับ ห้องแลบเราเละหมดแล้ว โอเค เราไปที่เวทต่อไปกันดีกว่า
Move an object through the air while filling it with powers.
อ๋อ อันนี้เหมือน เป็นการ
Move and let go anywhere.
ทำให้ มันเคลื่อนไหวตามที่เราวาดไว้นะครับ
Their dance will last for hours.
อ่าทำให้สิ่งของหรือว่าวัตถุเคลื่อนไหวตามที่เราวาดไว้ อ่า นะครับ ตัวอย่างนะครับ นี่ เราทำงี้ เอ๊ะ จะมีเสียงนาฬิกาไหม ติ๊กตอก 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 ปั๊บ มันจะเคลื่อนไหวตามที่เราทำไว้ อ่า เราทำงี้ นี่ บุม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  นี่นะครับผมก็จะเคลื่อนไหวตามที่เราวาดไว้นะครับ โอเคเราไปเวทต่อไปกันเลยดีกว่าเพื่อไม่การเสียเวลานะครับ เวทนี้นะครับผม จะ
Touch any object.
เป็นการจุดพลุนะฮะเออเป็นการจุดพลุตามสิ่งของนะครับตัวอย่างนะครับ ตุ้ม โอ้โหนี่ครับตุ้มตุ้มตุ้ม โอเคครับผม ต่อมานะครับเราไปที่เวทถัดไปกันเลยดีกว่า ชุบ มาดูกันนะเวทนี้เหมือนเป็นการเขียนดินสอเหมือนใช้อันนี้นะครับผมแต่เขียนอากาศได้นะครับเรามาลองดู โอเคว้าว เดี๋ยวเรามาลองวาดรูปกันสักเล็กน้อย โอเค นี่เป็นภูเขานะครับ โอ้โห สุดยอด เฮ้ยจับได้ด้วยนะฮะเดี๋ยวเราลองวาดดาบกันดีกว่า ชืบ ดาบของเรา ฟืบมีที่จับ นี่เป็นที่จับ นี่เป็นดาบนะครับ คุณคุณเนาะแต่นี่ดาบนะครับผมทุกคนอย่าคิดมากนะครับมันคือดาบนี่คือดาบนะฮะโอเค สำหรับเวทนี้ก็จบไปที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปดูเวทถัดไปกันเลยดีกว่า อืมเหมือนเป็นการเสกขึ้น มีใครมาส่องอะไรหรือเปล่า เฮ้ย นี่ นายมาทำอะไรอะ เออเหมือนการเสกไฟนะครับอุ้ยยอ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 อุ้ย โอ้โห รุนแรงมากคุ้ม ตอนนี้เหมือนผม เหมือนผมมีพลังจริงๆนะครับโอ้โห อืม อืมโอเค จุ่มกระโดดผ่านโอ้ไม่ได้นะโอเคเราไปเวทถัดไปกันเลยดีกว่าครับ เวทนี้ใส่ลงไปฟื บ
Every object in the world is chained by what it weighs, but with this power it will seem like they're in outer space.
โอเคเรามาดู กันนะ อ๋อ เหมือนทำให้ ของลอยขึ้นครับ โอเค อ่าเหมือนชนแบบว่าเล่นบาสได้เลย นะครับโอ้โห ฟึ่ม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 โอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปเวทถัดไปกันเลยดีกว่าฮะ
Had I not put a rejection spell on this pot, Master,
เวท สุดท้าย เวทสุดท้ายแล้วนะครับผมเวทสุดท้ายชิม
you would have exploded. Just poke something.
เหมือนเล่นดนตรี เดี๋ยวลองดูดิ โอเค อ๋อ ดีดเพลงนะ เหมือนเป็นดนตรีดีดเพลงนะครับอ่าโอเคนะครับผม ก็เดี๋ยวขออนุญาตสักครู่นะครับ โอเคครับ เรามาต่อกันเลยดีกว่าครับ ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับเวทมนต์นะครับ แต่ห้องนี้นะครับยังมีอะไรอีกมากมายนะครับผม ก็ยังเหลืออะไรอีกเยอะเลยนะครับ ที่จะให้เราไปเล่นนะครับ โอเคนะฮะ เดี๋ยวเราเอาไว้เป็น อี พี หน้าแล้วกันนะครับผม ก็เดี๋ยวเราลองมาผสมมั่วๆนะครับว่าเราจะได้อะไรออกมานะครับ โอเคนะฮะ ก็สำหรับ อี พี นี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับทุกคน
Every object in the world is chained by what it weighs, but with his power it will seem like they're in
โอเคนะครับ ผมก็ขอกล่าวคำ ว่า ขอบคุณและสวัสดี ครับขอบคุณที่รับ ชมนะครับผมแล้วเจอกันใหม่
outer space.
อี พี หน้านะครับผม เราจะมารีวิวตัวดนตรีนี้กันนะ ครับผมว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้าง
Simply touch something.
นี่ก็พูดซะเหลือเกินโอ้ยโอเคนะครับ เราจะมารีวิวตัวดนตรีนี้นะครับผมว่าตัวดนตรีนี้สามารถทำอะไรได้นะครับนี่ผมบอกไว้เลยนะครับว่ามันสามารถทำให้เรามีเวทมนต์ได้ เออนะฮะ ก็เดี๋ยวสปอยไว้แล้วกันนะครับผมว่ามันสามารถทำอะไรได้นะครับ แล้วก็เราจะพาไปเปิดกล่องนั้นกัน กล่องนั้นเปิดได้นะ แต่มันจะมีเขาเรียกว่า puzzle เล็กๆน้อยๆเนาะ ยิงได้ด้วย ปุ๊บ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 โอเคนะครับผม ก็สำหรับ อี พี นี้ครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ฮู้ฮู้ฮู้